A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084-953-3434 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้งามอยู่ที่ซอยวุฒากาศ 55 จะพามาทานคั่วไก่ที่ความอร่อยนั้นเป็นที่เลื่องลือให้ต้องมาลองทาน ที่ร้านนี้เลยค่ะคั่วไก่ไอ้เคราร้านคั่วไก่ไอ้เคราเปิดขายมากว่า 4 ปีแล้ว โดยคุณโอ๊ตเจ้าของร้านได้เล่าถึงที่มาว่า ด้วยความที่ตัวคุณโอ๊ตนั้นเป็นเชฟอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว และเมื่อต้องย้ายกลับมาที่ไทย ก็อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ในตอนแรกตั้งใจจะเปิดร้านผัดไทย ร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะชอบทานเส้น แต่เห็นว่ามีร้านอยู่เยอะแยะ จะขายพาสต้าก็กลัวว่าราคาสูงจนเข้าถึงได้ยาก จนสุดท้ายมาจบที่คั่วไก่ ทางร้านเลือกวัตถุดิบก็ต้องพิถีพิถัน โดยที่เน้นใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัย ใช้ผักออร์แกนิก และต้องเลือกของสดใหม่ทุกวัน สำหรับเมนูแนะนำของทางร้าน มาเริ่มกันที่คั่วไก่ดั้งเดิม คั่วไก่แบบแห้งๆ เลือกใช้เส้นใหญ่ น้ำมันที่ผัดได้จากการเจียวหนังไก่ผสมกับน้ำมันปาล์ม เนื้อไก่ใช้ส่วนสะโพก หมักกับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน เวลาผัดจะใส่น้ำมันนิดเดียว ผัดคั่วเส้นให้หอม พร้อมกับซอสสูตรพิเศษ ผัดคั่วจนแห้ง จากนั้นใส่ไข่ ผัดให้ไข่ห่อเส้นไว้ เสิร์ฟพร้อมผักกาดหอม โรยพริกไทย และต้นหอมซอย คั่วไก่ไข่อบเส้นกรอบ ตัวเส้นกรอบแบบกรอบนอกนุ่มใน แต่ยังคงได้กลิ่นของกระทะที่คั่วด้วยไฟแรง top ด้วยไข่ดาวกึ่งออนเซน แต่งจานด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน เวลากินลองชิมเปล่าๆก่อน แล้วค่อยบีบมะนาวเพิ่มรสชาติลงไป คั่วไก่พริกเกลือหมูกรอบ ผัดเส้นกับซอสสูตรเฉพาะ ปรุงรสด้วยเกลือทะเล รสกลมกล่อมออกเผ็ดจากพริกไทย ส่วนหมูกรอบสั่งมาแบบพิเศษ หนังกรอบเนื้อนุ่ม ข้าวพริกเกลือไก่ไอ้เคราจะคล้ายๆกับเมนูก่อนหน้า แต่จะเป็นไก่ที่นำมาทานคู่กับข้าวค่ะ คั่วไก่หมาล่า เป็นเมนูที่มีทุกรสสัมผัสทั้งหมดที่มี โดยความเผ็ดจี๊ดจ๊าดจากผงหม่าล่า แถมไข่ที่ห่อมาก็นัวมากๆ ร้านคั่วไก่ไอ้เคราเปิดขายทุกวัน เวลา 10:30 น.จนถึง 20 น.ส่วนวันอาทิตย์จะเปิดเวลา 10:30 น.จนถึง 17 น.สามารถสั่ง Delivery หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 095-536-4285 หรือ 080-228-2290 อย่าลืมนะคะ นึกถึงคั่วไก่เจ้าดังที่อร่อยสมคำร่ำลือ ต้องร้านคั่วไก่ไอ้เครารับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ